สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่องแอดเรนะคะ สูตรหวยคุณยาย ตามต่อนะคะ วันนี้ลงสูตรให้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเข้าในสูตรตรงๆเลยนะคะ ผลออกที่ผ่านมานะคะ 149248 นะคะ 149248 เนาะ หวยลาวพัฒนาวันที่ 18 นะคะ ต่องวดเลยนะคะ วันที่ 18 สูตรหวยคุณยายนะคะ สูตรยาวนะคะ ก็ 359 นะคะ ตามจริงสูตรคุณยายมาทั้ง 48 ทั้ง 92 เลยนะ แต่คุณยายเจาะ 6 ชุดนะคะ คุณยายก็ให้น้อยลงไปอีกนะคะ ก็มา 92 เนาะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะ สูตรยาว 359 460 ชุด 10 ตัวนะคะท่านผู้ชมคะ สูตรยาวส่วนมากก็เข้าบ่อยนะ พูดถึงว่าเนาะ 571 682 793 704 915 026 137 นะคะ ชุดล่างนะคะ จะมี 03 14 25 36 47 58 69 70 81 นะคะ นี่คือในชุดเลยเนาะ แล้วก็สูตรตรงนะคะ ก็เข้าในชุดเลย แล้วก็สูตรหางหมานะคะ ก็บนยอดก็จะมี 59 นะคะ 60 71 82 03 14 25 36 นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือจะเป็นชุดเลยนะ เข้าชุดเลย มาดูสูตรตรงนะคะ สูตรตรงให้ระวังด้วยนะคะ มี 90 23 56 ระวัง 44 41 นะคะ ไปไหนไม่ได้เนาะ ตัวเลขไปไหนไม่ได้นะ อาจจะเบิ้ลนะนี่ อาจจะเบิ้ล 44 ก็ได้นะคะเนี่ย ชุดล่างนะคะ ก็จะมี 34 67 90 นะคะ อันนี้คือตัวเลขในชุดนะคะ ก็จะขึ้นให้ดูเนาะ บางท่านอาจจะว่าเยอะไปนะคะ ก็ 3 ชุดเนาะ หมายถึงว่า 3 สูตร 3 สูตรรวมกันเลย บางท่านอาจจะว่าเยอะไปนะคะ ในสูตรมองแล้ว เวียนหัวตุ่มนะคะ ก็มาดูที่คุณยายสรุปให้นะคะ สรุปงวดนี้คุณยายให้ 7 ชุดมานะคะ ก็จะมี 59 23 25 14 03 63 60 นะคะ ระวัง 5 และ 9 นะคะ ที่คุณยายชอบ 5 และ 9 เนาะ ก็คือติด 9 ก็จะมี 59 นะคะ ติด 5 ก็จะมี 25 นะคะ 25 59 นะคะ ที่คุณยายให้มานะคะท่านผู้ชม มีชุดไหนชอบเราก็ยกไปเป็นแนวทางนะคะ บางท่านอาจจะ โอ้ย ทำไม 5-6 ชุดเยอะไปนะคะ แต่ก่อน 9 ชุดนะ คุณยายก็ให้น้อยลงนะ แต่สูตรคุณยายแอดชอบอยู่นะคะ ติด 3 นี่แอดชอบอยู่นะ ถ้า 63 ก็เข้าสูตรแอดอยู่ 23 แล้วก็ 25 แต่ว่าแอดไม่ได้จับให้นะ แอดจับให้ชุด 3 ตัวเนาะ ก็เข้าไปชมด้วยนะคะ อันนี้คือสูตรคุณยายนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอให้มีโชคด้วยนะคะ